เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนข่าว PostToday นะครับวันนี้มา พบกับ รายการ Big Talk Big Story นะครับในประจำวันที่ 20 ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับก็วันนี้พบกับผมนะครับบอสนะครับนายภาวิทย์ขวัญยืนนะครับเป็นผู้สื่อข่าวของ PostToday นะครับแล้วก็ คุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบาสครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็
แฟนเพจ สวัสดีครับ
โอเคครับวันนี้ ตามหัวข้อที่เราได้มีการจะมาพูดคุยกันนะครับก็คือเป็นการที่ลุงตู่งัดมุกเยียวยาเลี้ยงกระแสก่อนเปิดประเทศนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าสืบเนื่อง มาจากเมื่อวานนี้นะครับที่ทางครม.ได้มีการอนุมัติ งบเงินกู้ให้กับกระทรวงการคลังเนี่ย โดยรวมก็คือ 54,506ล้านบาทนะครับเพื่อเป็นการ ช่วยเหลือ4โครงการนะครับเพื่อส่งเสริมมาตรการ ลดค่าครองชีพในการกู้เศรษฐกิจนะครับผม อยากให้ พี่เก้งได้พูดถึงรายละเอียดตรงนี้นิดนึงครับว่ามัน มีรายละเอียดยังไงบ้างครับผม
ก็ อย่างที่คุณบอสว่านะครับก็54,500 ล้านนะครับก็ เป็นเงินกู้จากพรก500,000 ล้านที่กู้เพิ่มเติมเข้ามา ถ้าจำได้แล้วก็คือเรากู้1 ล้านล้านมาแล้ว นะฮะใช้หมดไปแล้วนะครับ1 ล้านล้านที่สู้โควิดในรอบปีกว่าที่ผ่านมา แล้วเราก็เมื่อปีที่แล้วเมื่อก่อนหน้านี้ก็มีการกู้500,000 ล้านนะครับผมกู้เพิ่มเติมอีก500,000 ล้าน
ครับ
นะครับผมก็เงินก้อนนี้50,000 กว่า 54,500 ล้านเนี่ยก็จะเป็นเงินจากพรกเงินกู้นะครับก็ใช้ไปใน4โครงการ นะครับผมก็อย่างที่คุณบอสว่าใช้ไปใน4โครงการโครงการที่ยอดฮิตที่สุดก็คือโครงการคนละครึ่งนะครับผม
อืมครับผม
ครับผม อันนี้คือใช้เงินถึง 42,000 ล้าน นะครับคนละครึ่งนะครับผมเพื่อที่จะแจกเงิน คนละครึ่งให้กับคนที่อยู่ในโครงการประมาณ28ล้านคนเนี่ยอีกคนละ 1,500 บาท นะครับผม ครับอันนี้เป็นโครงการระยะ3ต่อเนื่องถ้าคุณบอสจำได้ก็คือว่าโครงการคนละครึ่งระยะที่3เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
อืม ครับผม
จ่ายให้ 1,500 บาทนะครับผม แล้วก็พอเดือนตุลาวันที่1ตุลาเนี่ยก็จ่ายให้อีก 1,500 บาท นะครับผม
อืม
ซึ่งจะใช้ไปได้ถึงเดือนธันวานะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยมติครม.เนี่ยมีมติเนี่ยแจกเงินเพิ่มให้อีก 1,500 บาทนะครับถือว่าใจถึงนะ
ใช่
ก็ให้ 1,500 บาทสำหรับโครงการนี้ก็คาดว่าเงินจะโอนเข้าพฤศจิกาแล้วก็ใช้ไปได้ถึงเดือนธันวา นะครับผม
ครับ
ก็ อยากจะพูดถึงโครงการนี้เป็นพิเศษเพราะว่าใน 54,100 ล้านบาทเนี่ยก็คือหลักๆก็คืออยู่ที่โครงการนี้เพราะว่าโครงการนี้ใช้เงิน 42,000 ล้านบาท นะครับผมคุณบอสแล้วก็ รัฐมนตรีคลังก็แย้มออกมานะครับว่าอันนี้ไม่ใช่เฟส 4นะครับ ไม่ใช่คนละครึ่งเฟส 4นะ
เฟสสาม
อันนี้เป็นคนละครึ่งเฟส 3ภาคต่อ นะครับก็คือเพิ่มเข้าไปนะครับผมก็เป็นไปส่วนหนึ่งก็เป็นไปตามข้อเรียกร้องของภาคเอกชนนะว่าอยากให้รัฐบาลตอนนี้เปิดประเทศเนี่ยมันเปิดยังไม่ได้เต็มที่นะครับมันต้องใช้เวลาก็อยากจะให้กระตุ้นเศรษฐกิจภายในก่อน
อืมครับ
นะครับผมแล้วก็มาตรการคนละครึ่งเนี่ยก็เป็นมาตรการที่ได้ผลแล้วก็ภาคเอกชนก็เรียกร้องให้เพิ่มวงเงินนะครับก่อนหน้านี้ ก็เพิ่ม 3,000 นะครับ2 รอบ 3,000 อันนี้เพิ่มอีก 1,500 ก็เป็น 4,500 จริงๆภาคเอกชนอ่ะ ต้องการให้เพิ่ม 3,000 อีก
อืมครับ
3,000 นะครับผมแต่ว่าก็คง รัฐบาลก็คงจะดูทีละสเต็ปครับผมนะครับผม
ก็ลองมา 1,500ก่อนเนาะใช่ไหมฮะ
จ้า ใช่ครับก็ปีหน้ามีแน่ปีหน้าเนี่ยผมว่าโครงการเฟส 4มีแน่รัฐมนตรีคลังก็พูดมาแล้วว่าเฟส 4มีแน่นะครับผมก็คงจะดู2 เดือนนี้ไปก่อนนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่หัวข้อเราตั้งไว้ก็คือรอดู2 เดือนนี้ไปก่อนนะครับผม
อืม
นอกจากอันนี้นะครับก็ อีกโครงการหนึ่งก็เป็นบัตรคนจนนะครับผม
ครับ
ก็ใช้เงินประมาณ 8,000 ล้านนะครับบัตรคนจนก็ ให้เพิ่มอีกคนละ300ครับคุณบอสไปซื้อของในร้าน
300 บาทต่อเดือนใช่ไหมฮะ
ใช่300 บาทต่อเดือนนะครับก็ให้อีก2 เดือนเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาปกติบัตรคนจนเนี่ยเขาก็ได้อยู่แล้วนะเขาก็ได้200นะครับเขาได้เดือนละ200อยู่แล้วนะ
อืม ครับ
ก็เพิ่มไปอีกเดือนละ300นะครับผมก็กลายเป็นได้เดือนละ500นะครับผมนะครับผม ก็มี 13.5 ล้านคนนะที่ได้นะ แล้วก็อีกกลุ่มที่3ก็กลุ่มเปราะบางนะครับผม
อืม ครับผม
ก็ลักษณะเดียวกันอันนี้2 ล้านกว่าคนนะครับผม แล้วก็โครงการสุดท้ายนี่คือโครงการคนมีเงินนิดนึงก็คือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับผม
ยิ่งใช้ยิ่งได้ อืม
อันนี้ก็ไปเพิ่มวงเงินให้กับ e-voucher นะครับ
ครับ
e-voucher เนี่ยเดิมกำหนดไว้ว่าถ้าซื้อของเนี่ยนะครับจะได้คืนไม่เกิน 7,000 อันนี้ก็เพิ่มให้เป็นไม่เกิน 10,000
10,000อ๋อ
ครับผมก็จะได้เพิ่มอีก 3,000 นะครับผม
ก็เรียกได้ว่าเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะใช่ไหมฮะ
ก็ ครับผมกระตุ้นทุกภาคส่วนนะท้งระดับกลางระดับรากหญ้าระดับคนมีตังนะ
ทุกภาคัส่วน ครับ
ก็กระตุ้นหมดนะ ก็เหมือนแจกทั่วไทยนะคุณบอส เพราะคนละครึ่ง
<laughs> ใช่
แจกทั่วไทยนะก็คนละครึ่งก็28 ล้านคนคนจน13 ล้านคน นะครับคนเปราะบางอีก2 ล้านไงนี่มันก็30 40ประมาณ44ถึง45 ล้านคนนะครับคุณบอส
อืม
นะครับก็แจกมาต่อเนื่องครับผม
ก็
ก็
แต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นนโยบายในการเขาเรียกว่าเยียวยาเนาะกับปัญหาเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับก็เป็นการเยียวยาแล้วก็ระยะสั้นๆนะครับก็ตอนนี้ทำอะไรบ้างไม่ได้นะครับก็ ต้องใช้พยุงไปเพราะว่ายังเปิดประเทศไม่ได้ก็ยังเปิดประเทศไม่ได้เต็มที่เพราะว่า เราความหวังกับการเปิดประเทศเพราะว่าเศรษฐกิจเราส่วนใหญ่เราพึ่งอยู่กับการท่องเที่ยวนะครับผม
อืม ท่องเที่ยว ครับผม
ใช่ครับ ก็ต้องรอลุ้นว่าการเปิดประเทศเนี่ยจะทำได้ไหมในวันที่1จะทำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับผม
ผม
ก็คงประเมินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคุณบอส
ก็สรุปโดยรวมก็คือว่า ก็คือเป็นสี่โครงการหลักๆเนาะส่วนสิ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นคนละครึ่งนะฮะซึ่งคนละครึ่งเราก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แล้วใช่ไหมฮะก็คือรอรับเงินได้เลย
ใช่ครับ ไม่ต้องลงครับ ไม่ต้องลงครับเดี๋ยวก็จะรับยอดได้เลยครับก็มีการกดเดี๋ยวก็คงจะ หลังจากนี้ก็จะมีรายละเอียดออกมาว่าให้เรากดรับนะครับผมว่าก็คงจะเป็นเดือนในเดือนพฤศจิกา
ครับ
ก็น่าจะได้รับเงินเพิ่มขึ้นมา 1,500 บาทนะครับผม
ครับ
อีก 1,500 บาทก็เอาไปใช้ก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วง ท้ายของปีนะครับผม
อืม
ก็เป้าหมายหนึ่งก็คงอยากจะให้เศรษฐกิจโตมากกว่า 1% นะคุณบอสผมว่านะ
ใช่ครับ
ให้มันดูดีขึ้นหน่อยนะรัฐบาลจะได้ดูมีหน้ามีตาขึ้นมานิดนึงนะ
ใช่เพราะว่าก็ต้องเตรียมเปิดประเทศเนาะใช่ไหมครับ
จาก ใช่ครับแล้วก็ในแง่ของการบริหารเศรษฐกิจด้วยนะจากคาดว่าจะโต 3-4% ปีนี้เหลือไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ละ ก็ช่วงท้าย2 เดือนก็คงต้องอัดนิดนึงนะครับผม ครับผม
ครับผมก็ เนาะก็อันนี้เป็นพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจภายในที่รัฐบาลได้มีการออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะก็เรื่องต่อมาที่ต้องพูดถึงเลยนะฮะก็คือเรื่องของการเปิดประเทศนะฮะก็นับถอยหลังกันก็เหลืออีกแค่12วันเท่านั้นนะครับคุณเกี้ยงที่
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
เรียกได้ว่าจะมีการเปิดประเทศอีกครั้งหนึ่ง <coughs> ครับผมแต่ว่า
ใช่ใช่
เราก็ยังเห็น <coughs> ขออภัยฮะเราก็ยังเห็นนะครับว่า
ฮะ
ตอนนี้ก็มีทั้งผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นในช่วงประมาณ 2-3 วันก่อนนะที่ภาคใต้นะครับผม
ใช่ใช่
ใช่ครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยภาพรวมของผู้ติดเชื้อเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าลดลงนะครับ ก็
ครับผม
เหลือ 8,918 รายเท่านั้นนะครับผมผู้เสียชีวิตก็
ครับ
อยู่ในหลักสิบนะครับ79 รายนะครับก็ถ้าดูจากภาพรวมแล้วเนี่ย <coughs> เรียกได้ว่าเราก็ยังมีสถานการณ์มีภาพการที่ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นการปูทางสู่การเปิดประเทศก็คือการฉีดวัคซีนนะฮะภาพรวมตอนนี้เนี่ย
ครับ
เรามีคนไทยที่ได้รับวัคซีนประชากรไทยเนี่ยที่ได้รับวัคซีนแล้วรวมแล้วเนี่ย 67,587,102 โดสนะครับใน77จังหวัดซึ่งจริงๆรัฐบาลมีเป้าหมายนะว่าจะฉีดให้ได้ครบ100ล้านโดสนะครับในปีนี้หรือนับเป็น
ครับ ครับ อ่า
70% นะครับของประชากรทั้งหมดนะครับผมอย่างนี้คุณเกี้ยงมองภาพรวมยังไงครับว่าประเทศไทยตอนนี้มีความพร้อมแค่ไหนครับกับการเปิดประเทศ
ครับผม ก็ ความพร้อมก็คงมีระดับหนึ่งแหละครับผมก็ผู้ติดเชื้อก็ดูดีนะแต่ว่าพอลงไปดูในรายละเอียดแล้วก็ผมว่าก็ยังมีหลายคนที่ยังเป็นห่วงอยู่เพราะว่า ผลตรวจเนี่ยต่ำกว่าหมื่นจริงแต่ไม่ได้เอาผลตรวจของ ATK เข้ามานับซึ่งก็มีอยู่ 2-3 พันประมาณวันนี้เท่าที่ผมดูก็มีอยู่ประมาณสัก
อืม ครับ
2,000 กว่า 3,000นะครับ
ครับ
ที่คุณหมอสาธารณสุขได้รายงานตอนบ่ายถ้ามารวมยอด มันผู้ติดเชื้อก็ยังเป็นหมื่นอยู่
ยังเป็นหมื่น
ก็ยังเป็นหลักหมื่นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ แล้วก็ภาคใต้ก็ดูจะ ก่อนหน้านี้ก็เคยคุยกันว่าภาคใต้ก็ดูเอาไม่อยู่นะ
อืม
ใช่ไหมครับฮะแล้วก็เมืองท่องเที่ยวหลักๆอีกหัวหิน
ใช่ครับ
นะครับผมเชียงใหม่ก็มีการระบาดรอบใหม่อีก นะอย่างใกล้ๆเราของเราก็ภูทับเบิก นะฮะ
ครับผม
ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้พวกเนี้ยข่าวพวกเนี้ยมันจะทำให้เสียบรรยากาศ ของการเปิดประเทศมากน้อยขนาดไหนแต่ว่ารัฐบาลจะนั่นครับแล้วก็รายละเอียดของภาคการปฏิบัติเนี่ยนะครับก็ ถึงวันนี้ผมก็ยังไม่ดูไม่ค่อยชัดเจนนะประเทศที่เข้ามานะครับจังหวัดที่จะ
ครับ
ทำได้นะครับผมแล้วก็มาตรการต่างๆอะไรเงี้ย ก็ คิดว่าก็คงเป็นในเชิงสัญลักษณ์อะฮะว่าได้เปิดประเทศนะครับผมแต่ว่าในแง่ของปริมาณในแง่ของ จำนวนนักท่องเที่ยวที่หวังว่าจะฟื้นอะไร เลยเนี่ยผมคิดว่าคงต้องหวังไปอีก ปีหน้าทั้งปีอะครับผมว่าจะกลับมาได้หรือไม่2 เดือนนี้คงยากครับผม
คงยากครับผม
ครับผม
แล้วก็จริงๆในแนวคิดของนายกรัฐมนตรีนะที่ในวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเองก็ได้มีการไปสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับท่านนายกนะฮะนายกก็ย้ำแนวคิดนี้นะว่า
ครับผม
ยังไงคนไทยก็ต้องอยู่กับโควิด -19 ให้ได้ นะครับผม
ใช่ครับ
เพราะว่า
ใช่
<laughs> ยังไงก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับก็จริงๆถ้ามองหลายๆประเทศนะไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือว่าอังกฤษเองก็ตามเนี่ยอย่างอังกฤษก็เรียกว่าคลายล็อกโดยสมบูรณ์แบบนะครับแม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อเรียกว่า หลัก 40,000 อยู่นะครับผม
ใช่ครับ
ก็
ใช่ครับ
อย่างอังกฤษอย่างสิงคโปร์นะครับเปิดไปได้สักแป๊บหนึ่งก็เรียกได้ว่าต้องกลับมาล็อกดาวน์กันอีกรอบนะครับ
อ่าใช่
ก็ต้องอันนี้นายกรัฐมนตรีก็เลยย้ำแนวคิดนะว่าจริงๆแล้วยังไง <coughs> คนไทยก็ต้องอยู่กับโควิด -19 ให้ได้นะครับผม แล้วก็
ใช่ครับ
นะฮะพอพูดถึง การเปิดประเทศนะฮะที่ล่าสุดทางศบคก็ได้มีการเคาะเงื่อนไขนะในการเดินทางเข้าประเทศไทย นะครับ
ครับ
โดยในวันนี้ได้มีการแบ่งเงื่อนไขออกมาเป็น3กลุ่มก็3กลุ่มนะครับผมกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เดินทางมาจากทุกประเทศนะฮะโดยผู้ที่เดินทางโดยที่ไม่ได้รับวัคซีนครบโดสนะครับเมื่อมาถึงไทยก็แน่นอนก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการ
ครับ กักตัว
กักตัวนะครับในสถานที่ที่
ครับ
รัฐจัดไว้ให้นะครับ <coughs> แล้วก็เงื่อนไขที่2สำหรับผู้ที่เดินทางมาจาก ทุกประเทศที่มีปลายทางไปที่17จังหวัดนำร่องนะฮะที่จะมีการเปิดการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยครับผม
ครับ
โดยจะต้องได้รับวัคซีนครบโดสนะฮะแล้วก็ต้องเตรียมเอกสารแล้วก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆนะฮะก็คือจะต้องมีการเดินทาง
ครับ
มาจากประเทศที่สาธารณสุข กำหนดแล้วก็เป็นการเดินทางทางอากาศเท่านั้นนะมีเอกสาร รับรองว่าได้รับวัคซีนแล้วครบ2เข็มนะฮะมีผลตรวจเชื้อด้วยวิธี RT-PCR ก่อนเดินทาง72ชั่วโมงนะฮะ
ครับ
เมื่อเดินทางมาถึงจะต้องตรวจหาเชื้อซ้ำโดยทันทีนะฮะเมื่อเป็นผลลบถึงจึงจะสามารถออกไปยังพื้นที่อื่นๆได้ แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งที่บอกว่ามันเป็นเงื่อนไขที่สำคัญแล้วก็น่าจะเป็นเงื่อนไขที่พูดได้ว่ามีส่วนในการตัดสินใจในการเดินทางมาของประเทศไทยอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือการทำประกันสุขภาพ
ครับ
นะฮะอย่างน้อย 50,000 ดอลลาร์สหรัฐนะฮะแล้วก็
โอ้
มีใบจองที่พักไว้ด้วย นะครับผม
ครับเนี่ยครับ
<coughs> นี่
อันเนี้ยแหละ ครับผม
ครับผมก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งนะที่ไม่ได้เรียกได้ว่าเปิดประเทศแล้วแบบว่าจะทุกประเทศจะเข้ามาหรือว่าทุกคนจะเข้ามาได้เลยนะก็ มันเรียกว่ามีเงื่อนไขเหมือนกันนะครับคุณเกี้ยง
โอเงื่อนไขใช่โอเงื่อนไขที่คุณบอสเล่านี่ก็คือว่าโอเคนะครับอันที่หนึ่งนี่คือเปิดกว้างนะ
ใช่ครับ
เปิดกว้างสำหรับทุกประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เปิดกว้างสำหรับทุกประเทศนะก็คือถ้าได้รับ วัคซีนไม่ครบก็กักตัวไปอันนี้ก็ดูไม่มีอะไรนะครับว่า
ใช่ครับ
แล้วก็อันที่สองก็คือตามเงื่อนไข17จังหวัดนำร่องนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็เงื่อนไขที่สามก็คือว่า
ใช่ การประกัน
<coughs> ผู้ ใช่ครับการทำประกันแล้วก็มีกลุ่มที่สามนะครับก็กลุ่มที่เดินทางเข้าประเทศโดยที่ไม่ต้องกักตัวเนี่ยโดยเงื่อนไขเนี้จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของกระทรวงสาธารณสุข นะครับผมเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ สาธารณสุขจะมีการแถลง รายละเอียดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งของกลุ่มประเทศที่ไม่ต้องกักตัวนะครับผม
ครับผม ครับผมก็เนี่ยครับผมก็ที่คุณบอสเล่าเนี่ยนะฮะก็ผมก็ว่าก็เป็นความยุ่งยากนะขั้นตอนก็ยังมีความยุ่งยากอยู่
ใช่ครับ
นะฮะไม่ การไม่ต้องกักตัวเลยนะครับผมก็ตอนแรกก็คือจากกักตัว74วันมาเป็น7วันเที่ยวนี้เราไม่ต้องกักตัวเลยจากประเทศปลายทางซึ่งประเทศก็ยังไม่ได้กำหนดใช่ไหมคุณบอส
ใช่ครับผมเดี๋ยวต้องรอแถลงอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ ต้องรออีกครั้งหนึ่งว่าประเทศอะไรบ้างที่ปลายทางมาที่จะเข้าเงื่อนไขที่คุณบอสว่าก็คือเข้ามาฉีด2เข็มแล้วก็มีตรวจ
นะครับ
CCVR แล้วก็มาตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งถ้าผลเป็นลบก็สามารถเที่ยวได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่า
ครับผมเที่ยวในจังหวั ดนั้นเลย
แต่ว่าเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้นายกมีการเกริ่นไว้ห้าประเทศ
นะฮะ
ห้าประเทศ
ครับผม
ห้ารายชื่อนะครับของประเทศที่เข้ามาได้โดยไม่ต้องกักตัวนะฮะแต่ว่าจะมีการเพิ่ม
ครับผม
จำนวนยังไงก็ต้องน่าจะเป็นเรื่องของการเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือเบื้องต้นเนี่ยมี5ประเทศก็คือมีอังกฤษสิงคโปร์เยอรมันจีนแล้วก็สหรัฐนะครับผม
ครับผม
ที่เรียกได้ว่าเป็นประเทศเสี่ยงต่ำนะฮะเข้ามาไม่ต้องกักตัวนะฮะแต่ถ้าดูกันจริงๆเนี่ยประเทศเสี่ยงต่ำที่ประกาศมา5ประเทศก็
ครับ นะฮะ ไม่อยากมาไทยไหมเขาอยากมาไทยไหม ประเด็นนี้คือเขาอยากมาไทยไหมผมก็พูด ก็คือก็โอเคนะครับก็คือเป็นประเทศที่ประกาศนะครับแต่ว่าอยากมาไทยกว่านี้อีกเรื่องหนึ่งแล้วผมว่าพอ
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ
วันนี้พอมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่คุณบอสว่าข้อ3ในเรื่องการทำเงินประกันนะครับผมก็กังวลขึ้นมาว่ามันก็จะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ที่คุณบอสอย่างที่คุณบอสเกริ่นไว้ก็คือว่ามันจะทำให้การตัดสินใจของนักท่องเที่ยวเนี่ย ไม่อยากจะเข้ามาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นเพราะว่ามีเงื่อนไขที่เยอะเขาต้องใช้เงินจำนวนเยอะนะครับผมมันอาจจะมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่ไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวที่มีรายได้สูงนักอะไรอย่างเงี้ย นะที่อยากมาแต่ว่าต้องมาเสียเงินประกันจำนวนเยอะเขาก็อาจจะไปเลือกไปประเทศอื่นมากกว่าเพราะว่าทุกประเทศก็อยากเปิดเหมือนกันถูกไหมครับ
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็อยากจะน่าจะไปประเทศอื่นมากกว่าและที่สำคัญอันนึงคุณบอส
ครับ
ก็คือการทางตุลา
ครับ
ก็ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยโดนตำหนิมากนะครับจากนักท่องเที่ยว ตำหนิมากว่าหลอกเขามาเที่ยวนะครับหลอกเขามาแล้วเขาทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้
เขาจิบไวน์ดูพระอาทิตย์ในห้องอาหารไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งนะครับผมว่า
อืม
การเปิดให้ดื่มสุราเนี่ย นายกจะเปิดให้ได้ไหมนะฮะไปพร้อมๆกับการเปิดประเทศไหมนะครับผม
ใช่ครับ
ก็
ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญเนาะผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ตอนนี้อยู่บ้านก็อยากกลับมาใช้ชีวิตอย่างเป็นปกตินะฮะก็ นักท่องเที่ยวเองก็อยากจะมาเสพบรรยากาศอยากจะมาดื่มสุรากัน นะ
ใช่ครับเขาก็อยากจะมาสนุกสนานนะครับก็อยากจะมาพูดกันตรงๆก็อยากมาเที่ยวผับบาร์เมืองไทยนะครับเราก็ใช้ชีวิตกลางคืนอะไรนะครับ ดื่มสังสรรค์อะไรนะครับก็มีดื่มทั้งดื่มสังสรรค์ดื่มทานอาหารซึ่งเป็นชีวิตปกติเขาแต่ปกติทุกวันนี้เขาดื่มไม่ได้นะฮะ การห้ามดื่มสุราของไทยเนี่ยยังห้ามดื่มไม่ได้เลยนะครับนะฮะ
ใช่ครับ
นะฮะ
เพราะฉะนั้น
ก็
จากที่เราพูดคุยกันนะสิ่งที่เป็นเรื่องน่ากังวลเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการรองรับในเรื่องของสาธารณสุขไทยเองนะครับผมที่ต้องคุณเกี้ยงบอกว่าถ้านับรวมผลตรวจ ATK ด้วยแล้วเนี่ย ทุกวันนี้เราก็ยังมีผู้ติดเชื้อก็ระดับเป็นหลักหมื่นอยู่นะครับผม ซึ่งถ้าหากเข้ามานักท่องเที่ยวเข้ามานะครับในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาซึ่งก็ต้องบอกเป็นหน้าหนาวเนี่ยนะฮะก็หน้าหนาวเนี่ยก็ต้องบอกว่าการกระจายของเชื้อการเติบโตของเชื้อโรคก็ยิ่งเป็นไปได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับบางประเทศเองเนี่ยก็เขาบางคนก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนเข้ามานะครับต้องมีการมากักตัวมาอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่ามีการเข้ามาแล้วก็ทำประกันทำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เขารู้สึกว่า
ใช่
น่าจะยากลำบากนะครับสำหรับ มองว่าจริงๆแล้วความหวังสำหรับเศรษฐกิจนักธุรกิจหลายๆคนนะฮะที่เรียกได้ว่าจะ หวังจะได้ลืมตาอ้าปากในช่วงเวลาของการเปิดประเทศนะฮะ คิดว่าคุณเก้งคิดว่ายังพอจะมีหวังอยู่ไหมครับผม
นะฮะ ผมคิดว่าเขา ก็คงหวังนะครับแต่ว่าผมว่าเขาก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับก็คือว่าเตรียมตัวเตรียมใจคือเขาก็ไม่ได้คาดหวังมากว่ามันจะเฟื่องฟูนะครับก็คิดว่ามันจะไปได้แม้แต่ตอนนี้เราผ่อนคลาย ในประเทศเองนะฮะร้านอาหารบางร้านก็ยังไม่เปิดนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเปิดเขาก็ไม่คุ้ม นะครับผมอย่างเมื่อเช้าผมลองไปซื้อร้านอาหารก็มีชื่อเสียงนะครับก็เขาบอกว่าเขาก็จะทำแค่หน้าร้านเนี่ยขายเป็นอาหารกล่องขายเป็นอะไรไปมีเมนูทุกอย่างทำเป็นสำเร็จรูปแต่ตัวร้านเขาไม่เปิดนะครับเขาบอกว่าเขาไม่คุ้มค่าเปิดแอร์ค่าเปิดแอร์ค่าลูกจ้างค่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า อย่างที่คุณบอสว่าจำนวนผู้ติดเชื้อแฝงเนี่ยมันยังเยอะอยู่เขาก็กลัวว่า คน ที่มากินข้าวที่ร้านก็ยังน้อยอยู่นะฮะ ก็จำนวน อยนะครับก็คนเองก็กลัวนะครับ ผู้บริโภคเองก็กลัวนะครับผมแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ดื่มสุราไม่ได้ด้วยอะไรก็
อืม
อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งผมก็เลยมองว่า
แล้วก็ อืม
มันยังยากลำบากนะ
ครับ
ก็ยังยากลำบากมาเลยเป็นเหตุผลที่เราตั้งหัวเรื่องมาว่ารัฐบาลก็เลยต้องอัดฉีดเพิ่มเติม เข้าไปอีกนิดหนึ่งนะฮะ
อืม
อีกนิดหนึ่งก็คือเติมน้ำมันไปเลี้ยงไปหน่อยนะภายในประเทศ
พอประทังได้หายปากหายใจหายคอกันได้นะครับ
ให้หายใจอยู่ได้ก่อนนะเหมือนให้ออกซิเจนเพิ่มนะฮะตอนนี้ก็คือเหมือนแบบรวยรินเต็มที่แล้ว <laughs> นะครับผมให้ออกซิเจนอีกนิดนึงนะครับก็หวังว่าเปิดประเทศเดี๋ยวลองไปลุ้นดู
<laughs> ใช่ครับ อย่างอีกเรื่องหนึ่งที่จริงๆจริงๆก็น่าจะมีการปลดล็อกนะอย่างเรื่องเคอร์ฟิวนะครับผมว่า
นะฮะ
ร้านอาหารส่วนหนึ่งเนี่ยยังกลับมาเปิดเต็มที่ไม่ได้ก็เรื่องจะอาจจะจากช่วงเวลา
สำคัญ
ในการเปิดร้านด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้องครับคุณใช่ครับคุณบอสเพราะว่าปกติเขาเปิดได้ถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มบางร้านเนี่ยยอมเขาเปิดถึง5 ทุ่มนะครับระยะสั้นเขาก็เปิดไม่ได้เขาก็เลยไม่เปิดนะครับผมคือเรื่องเคอร์ฟิวสำคัญ
ใช่ครับ
นะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็ ต้องดูไปนะครับผมแล้วก็ พรุ่งนี้หยุดนะครับคุณบอสหยุดยาว4
ใช่
วัน
หยุดยาว4 วันด้วยนะครับ
หยุดยาว4 วันหยุดข้าราชการหยุดยาว4 วันนะครับผม ภาคกลางเนี่ยหยุดยาว4 วัน ก็มีความกังวลวันนี้แม้แต่ศบคเองก็ถูกถามนะครับว่ามีความกังวลไหมนะฮะเรื่องการ4 วันเนี่ยมันจะมีการเดินทางกันไปมา แล้วก็เกิดการกระจายหลังจากนั้น นะฮะก็ต้องจับตาดูอีกนะผมว่า
ใช่ ใช่พอเรียกว่าจริงๆทุกวันนี้ผมลองสำรวจลองอะไรดูนะฮะก็พบว่าที่พักตามสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเรียกได้ว่า จองกันเต็มหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวหลังหยุดยาวเราต้องมาดูกันว่าสถานการณ์ของโควิดนะฮะ
ใช่ จอง ใช่ครับ
จะเป็นยังไง
หยุดยาวหมดนะฮะแล้วก็ แล้วภาคกลางนี่ก็เที่ยวกันใกล้ๆนะอยู่ภูทับเบิกเนี่ยก็น่าสงสารนะก็ติดกันทั้งหมู่บ้านติดกันทั้งอะไรต้องยกเลิกท่องเที่ยวไปเนี่ยผมก็กลัวจะเกิดคลัสเตอร์อย่างเงี้ย
กัน ว่า ครับผม
นะฮะ ก็ลองดูครับก็ ผมว่าการเปิดประเทศนักท่องเที่ยวเขาก็คงดูอะฮะว่าปลายทางประเทศเราในประเทศเรามันขนาดไหนเขาก็เพราะตัวเลขมันไม่ได้เปิดปิดบังอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ก็ เขาจะเสี่ยงไหมฮะว่าถ้าตัวเลขเรายังเป็นหมื่นอยู่แล้วต้องเข้ามาด้วยเงื่อนไขต้องทำประกันสูงอะไรอีกเนี่ยผมก็ มองว่า
การตัดสินใจก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีกนะฮะ
ยิ่งยากใช่ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
นี่ก็เป็นสถานการณ์ภาพรวมที่เรียกได้ว่าเกิดขึ้นนะครับในวันนี้ที่เรามานั่งวิเคราะห์นั่งพูดคุยกันนะฮะหลังจากที่รัฐบาลเองมีการอนุมัตินะครับเงินกู้นะฮะจำนวนนี้ขึ้นมาก็ต้องบอกเป็นจำนวนที่มากนะครับเพื่อมา กระตุ้นเศรษฐกิจที่เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ซบเซาจากภาวะโรคระบาดของโควิดนะฮะอีกทั้งนี่ก็เรามาอัปเดตในเรื่องของเงื่อนไขในการเดินทางเข้าประเทศนะครับในการที่จะเข้ามาในวันที่1พฤศจิกายนนี้ที่จะมีการเปิดประเทศนะครับผมนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่อัปเดตกันตอนนี้นะครับยังไงนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์นะครับเพจของเรานะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในวันนี้นะครับผมยังไงสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ร่วมรับชมร่วมติดตามรายการ
ครับ ครับผม ครับ
Big Talk Big Story นะครับผมก็ทางช่องทาง PostToday นะครับวันนี้ผมนะครับบอสแล้วก็คุณเกลี้ยงนะครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story.